เจอแม่หนีเลยตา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 ยไหนมาดูซิโอ้ ไหนดูซิไหนดูซิ พวกนี้มันเอามาทรมานใช่ไหมลูก ฮะ ใช่ไหมเอามาทรโอ้ตาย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 ไหนดูซิ กลับบ้านยังแล้วนี่อะไรกันเนี่ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ยซุง
ลูกค้าเดียวกันนี่ไง ซัมซุงซัมซุงซัมซุง
อ๋อเหรอทำซุงทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ซัมซุงทั้งบ้าน
เยี่ยม
เอากลับไปด้วยเอาลูกชายมันกลับไปด้วย
แล้วเอามันมาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อนี่เอาละ โอนไปเร็วกลับไปไปไป
ไหนขอดูหน่อยสิมันไปถึงไหนแล้วเนี่ยฮะมีอะไรซ่อนไว้ไหมเนี่ยที่เนี่ย
ไม่มีไปไปได้แล้วพอแล้วเอาอุ้มกลับไปกลับบ้านไป
ใส่อะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
ไปไปไป
ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้วนะ
ไปไป